สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกล่องดันรางปลั๊กตรงรุ่น MAXSPEED V2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Control Volt CRP นะครับ ตัวนี้ เราจะไปดูกันว่าในกล่องทาง MAXSPEED เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ แกะออกมา จะมีกล่องชั้นในอย่างนี้นะครับ เราจะไปแกะดูกันนะครับว่าข้างใน ตัวนี้จะมีอะไรนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอ จะมีแผ่น อะคริลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นไว้ตัวที่ติดหน้าจอนะครับ จะไว้แขวนติดกับกระจกหรือว่าจะติดกับคอนโซลรถก็ได้นะครับ และอีกหนึ่งชิ้นก็จะเป็นชุดปลั๊ก ดันรางตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งกับท้ายรางนะครับ แล้วก็เดินสายเข้ามาใน ตัวรถนะครับจะเป็นปลั๊กเล็กอย่างนี้จะ เดินสายเข้ามาง่ายแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ แล้วเราจะไปดูกันว่ามีอะไรอีก ก็มีแถม cable tie เก็บ รายละเอียดสายไฟ เวลาเราติดตั้งเสร็จแล้วเราอยากจะเก็บสายไฟให้เข้าระเบียบก็ใช้ cable tie นะครับ เก็บสายไฟได้ครับ แล้วเราก็มาดู อีกหนึ่งอย่างก็คือตัวหน้าจอ ตัว ของ MAXSPEED นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบประมวลผลแบบไมโครชิปนะครับ หนึ่งก็จะมีตัว ตอนนี้สามารถตั้งค่าแรงดันนะครับ โหมดเขียว กับโหมดแดงนะครับ ได้2โหมดนะครับ แล้วก็สามารถแต่ละโหมดได้ตั้งค่าความละเอียดได้9 step นะครับ โหมดเขียวก็9 step โหมดแดงก็9 step นะครับ แล้วสามารถ ที่จะดูโวลต์แรงดันท้ายรางได้นะครับจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรล็อกค่าแรงดันท้ายรางไม่ให้เกิน จากค่าที่เรากำหนดนะครับ สมมุติว่าเราวิ่ง กลัวว่าจะขับเพลินๆแล้วกลัวแรงดันจะไหล ก็สามารถใช้กล่องตัวนี้ครับตั้งค่าได้ครับ ส่วนวิธีการใช้งานกับวิธีการติดตั้ง ผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้จะมา แกะกล่องให้ดูกันนะครับว่าในกล่องมีตัวอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับจะสามารถเลือกได้นะครับว่า จะเอาแบบควันสวยๆ step ใช้งานหรือว่า step แอบซิ่งนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งโวลต์แรงดันท้ายราง เราสามารถดูได้นะครับว่าแรงดันของเรา เบื้องต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราสมควรปรับตั้งโหมดไหนนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเราเดินสายเข้ามาในตัวรถเราติดตั้ง กล่องตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าเราติดกับกระจกนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะติดกับกระจกกันนะครับ ตรงหน้าเราจะได้เห็นตัวโวลต์นะครับเราติดตั้งเสร็จแบบนี้แล้วปุ๊บเราก็เดินสายเข้ามา เดินสายชุดนี้เข้ามาแล้วเราก็เอามา ติดตั้งกับ ตัวนี้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาเวลาการติดตั้งนะครับ แนะนำก็คือ off สวิตช์กุญแจดึงปลั๊กกุญแจออกนะครับ ไปติดตั้งตัวนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็เดินสายเข้ามา แล้วก็ติดตั้งหน้าจอตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็คืออยากจะเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดนะครับ ของตัวนี้สามารถติดตั้งเองได้ง่าย ๆที่บ้านนะครับ ไม่ต้องง้อช่างนะครับ สามารถทำเองได้เลยครับ ปรับจูนค่าต่างๆได้เลยครับ จะเอาควันน้อยๆ ควันสวยๆ หรือก็สเต็ปไฟสีแดงควันแบบสวยๆ ตัวนี้กล่องตัวนี้สำหรับรถใช้งานนะครับ ควันจะไม่เยอะมากนะครับ ลูกค้าที่ นำไปใช้ก็จะมีรถบรรทุกส่งของรถส่งผักนะครับ คือ เน้นที่แบบ มีแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้น แต่ปลอดภัยต่อเครื่องยนต์นะครับ ไม่ส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์นะครับ ทั้งนี้ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ในเพจMAXSPEED นะครับ Thailand นะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับผมของ MAXSPEED นะครับ อันนี้ถ้าลูกค้า ไม่เข้าใจอะไร ในส่วนเรื่องตัวไหนก็ทักเข้ามาถามผมได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ